อีกครั้งที่เรามาเยือน บ่อน้ำพุร้อนรมณีย์นะครับ รมณีย์ อยู่ด้านหลัง ยินดีต้อนรับสู่น้ำพุร้อนรมณีย์ บรรยากาศยังดีเหมือนเดิม นะครับ มีความสุข มาแล้วแก๊งกินเที่ยวแห่งความสุขมาแล้ว พวกรถบรรทุกแห่งความสุขมาแล้ว นี่คือทุกคนรู้หน้าที่นะฮะสังเกตดู เห็นก้นกันเป็นแถบๆก้นเล็กก้นใหญ่ก้นก้นไฉไรนะฮะ
ตั้งแต่คืนแล้วเป่าวัดทำเย่
อ้าว
มันเขาก็อ่อนคนเดียวเลยนะเรา
กำลังมันๆกันอยู่เลยนะฮะ แต่ว่าน้ำพุร้อนบรรยากาศนะครับ น้ำร้อน สระน้ำใสๆนะครับ สี่สิบองศา โอเค พอถ้าเกิดเรามาถึงนี้ที่นี่แล้วนะครับก็วางเสื้อผ้าไว้ตรงบริการของเขา แล้วก็เปลี่ยนชุดที่บริเวณนั้นเป็น ห้องน้ำห้องสุขาเปลี่ยนชุดได้แล้วก็ห้องล้างตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงสระ นะครับ ตอนนี้ลุงโตโต้ลงไปแล้วหนึ่งคนนะครับรู้สึกว่ายังปรับตัวไม่ได้นะครับไปได้แค่กระเจียวเออไม่ใช่ลงไปได้แค่ครึ่งทางนะ <laughs> ลงไปได้แค่ครึ่งทาง พี่ตัวยังลงได้ครึ่งทาง
ช้าๆ
ขนาดคนแขนหักก็ลงไปได้แค่ ครึ่งทางนะครับ รู้สึกรู้สึกอะไรอะไรมันจะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ค่อยๆลงนะลูกนะไม่จำเป็นต้องกระโดดลงไปนะลูกนะค่อยๆทำ
เอาเลยกระโดดเหมือนเราเมื่อก่อนเอา
ไม่เอา
เอาเลยตัวแดงหมดได้กำลังดีเลย
โอ้ยสระสระน้ำ สระน้ำสะอาดมากสะอาดมากโอ้โหสุดยอดไปเลย
ร้อนกำลังดีเลย
สบาย
นะ กว่าจะนั่งได้ลงแล้วครับลงมาแล้วครับ
ระวังมือถือด้วยมือถือเอาวางดีๆนะมือถือ
โอ้
โอ้ลุงโตลงมาได้คนแรกครับลุงโตลงได้คนแรกโอ้โหต้องไปถ่ายวิดีโอ
แล้วครับ
เฮ้ย ลุงโตโต้ลงมาได้คนแรกโอ้ยนักปูอย่ายอมแพ้ลงไปเลยนักปูอย่ายอมแพ้
อย่าดุกดิกนะครับอย่าดุกดิก
เป็นไงบ้างครับหันหน้ามาพูดทางนี้หน่อย
ลงลงไปแล้วอย่าดุกดิกเยอะ
โอ้ยิ่งขยับตัวยิ่งร้อน
ยิ่งขยับตัวยิ่งร้อนครับ ผมจะดำนะครับ
ยิ่งขยับตัวยิ่งร้อนเหรอ โอ้ลุงโอ้ยลุงเอวลุงหน้าเอาหน้าจมไปแล้ว
ต่อเรา
โอ้ยลงไปเลยโอ้ย
พี่เต้นจำที่เราน้องได้ไหมตัวเองอ่ะที่ไปกระโดด
โอ้
จางดำเป็นแดงเลยตัว
ความสุขของพวกเรานี่แหละครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้ยไหนไหนบอกว่าอย่าห้าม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 ขยับตัวไงว่ายน้ำเฉยเลย
ตัวได้แล้ว
เฮ้ยคนคนอื่นยังปรับไม่ได้ทีอะ
เหมือนจิ้งจกเลยอ่ะ ปรับตัวเร็วมากเหมือนจิ้งจกเลย
เอ้ยคนอื่นยังขยับตัวไม่ได้ที
ตั้งเดียวขึ้นมานั่งเออปากให้กับมันเนี่ย
คนอื่นยังปรับตัวไม่ได้ทีขยับขยับ
แต่ว่าไม่ได้ร้อนเยอะนะ
ไอ้ยไอ้ยนะสัมภาษณ์ตะปูต่อไอ้ยไอ้
เออร้อน
ไหนไหนลงไปสักครึ่งตัวก่อนได้เร็วดึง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 
โอ้ยหมูหมูหมูโดนน้ำร้อนลวก พอแล้วลุงจุกไปเอาคนอื่น
acting หรือเปล่าเนี่ยแก acting เก่ง acting กลัวไว้ป่ะเนี่ย
ลุงลุงจุกไปใส่คนอื่น
ไปตรงโต๊ะ หัวรองใจ
ต้องถ่ายนางเอกเหรอนางเอกนางเอกเป็นไงบ้างร้อนไหมร้อนไหม ร้อนกายร้อนใจไหม
ยังไม่ร้อนค่ะตอนนี้ไม่
เอ้ย
พี่ต้นระวังมือด้วย
บ่ดูโรโร
เรานั้นมีแว่นเราอยู่ด้วยนะอยากใครอย่าทำแว่นเราเห็น
อ๋อ ดีนะ
ไม่ใช่เลยรถตั้งหลายคัน
ไม่ก็อาบแล้วตอนเช้าก็กลับไปแล้วก็จะนอนที่นี่
ห้ามเสียงดังนะห้ามเสียงดังนะคะ
ก็มีบอก
กรุณา
ถ้าเกิดว่าจะให้ร้อนสุดต้องบ่อนี้
ว้าย
อ๋อห้ามกระโดดน้ำพี่จูห้ามกระโดดน้ำส่งเสียงดัง
ตรง private อะตรงส่วนตัวเขามีคนนะเมื่อกี้อะ
กรุณาพูดกันเบาๆนะครับอย่าแรงกันเจ้าเช้านักแรงนะครับ
เจ้าหูตาย
จาหูหมดเลย
โบเติ้ลมาจากไหนนี่จ๋าหูแรงนี่
เนี่ยค่อยๆเข้าไปครับค่อยๆไปเท้าอ่ะ
คือตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ผมต้องเป็นคนถ่ายวิดีโอเลยจะต้องอ่า
ก็ดอ
บายดีไหมบาย
บดีบดีไหมบดีไหมบดอ
บายดี
เอาลงลงมาเลยลูกไปเลย ลงแล้วจะรู้สึกดีขึ้นนะครับ จอห์นนี่เดฟไม่ได้มานานตอนนี้จอห์นนี่เดฟบอกว่า ความร้อนไม่เป็นอุปสรรคไขมันละลาย เฮ้ยจะไปสระนู้นไม่ลงลงสระเดียวเลยอ่ะก็ดีนะ
เดินไปเองข้า
เตรียมไปนั่งในเถอะสบายใจ
เออเอาพวกเราลงสระเดียวก็พอใช่เห็นด้วย ไม่ต้องลงสระนู้นสระนู้นว่าง
ก็สารน้นสีสอง
เบต้าไปอยู่ตรงนู้นหน่อยดิ
มันจริงเหรอไม่เกี่ยวมั้ง
ร้อนมาก
ท่อน้ำ
เออท่อน้ำร้อนเลย
น้องน้องหนึ่งน้องสนึง
เออที่นี่กากบาทได้ไหม
ใช่ เออ
มีการกลับมาได้ด้วย
ไม่ไม่ตรงนี้กาก็ไม่ร้อนนะแต่ว่าเขา
ไม่ตรงนี้
ไม่ร้อนระยะห่าง
ไอ้ยะไอ้ยะเขามีเก้าอี้ส่วนตัวฮะไอ้คนนี้เขามีเก้าอี้ส่วนตัว หามุมฮะไอ้ยะ
เจ้าจังแกง เจ้า
แต่อยู่ข้างนอกเงี้ยก็กินแล้วรถละมั้ง
โน่แมนยูก็ล็อกแมนยูเย็นเนาะ แมนยูเย็นนะลูก หนาวเหรอ
ข้างบนร้อนข้างล่าง
อ๋อลงมาทั้งตัวเลย
เย็นเหรอร้อนตาย
โอเคโอเคนี่คือบรรยากาศแห่งความสุขของทุกคนนะครับ บ่อน้ำร้อนรมณีย์ขอบคุณครับ
ประชากร